เฮ้ย ผมจะมาชวนคุณไปเที่ยว แพ็คกระเป๋าแล้วไปเมืองที่มีคนไปเที่ยวเยอะที่สุดในโลกกัน ปารีส เมืองแห่งความรัก เมืองแห่งแสงสี หรืออะไรก็ได้ที่คุณอยากจะเรียก เป้าหมายของเราคือการเปิดเผยความลับของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ที่มีชื่อเสียงให้ได้มากที่สุด คุณพร้อมหรือยัง หยิบหนังสือนำเที่ยวของคุณมาแล้วไปกันเลย พิพิธภัณฑ์ลูฟร์จะทำให้คุณประทับใจเป็นอย่างมากถ้าคุณมาเป็นครั้งแรก สถาปัตยกรรมเรเนซองส์ฝรั่งเศสแบบดั้งเดิม ผสมผสานกับองค์ประกอบที่มีความโมเดิร์น เช่น พีระมิดลูฟร์และนั่นคือจุดแรกของเราในวันนี้ เพื่อเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ คุณสามารถเดินเข้าไปในพีระมิดกระจกขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงลานของพิพิธภัณฑ์ ถ้าคุณสงสัยว่าพีระมิดนี้มีความเกี่ยวข้องอย่างไร ลองหยุดดูที่นี่สักครู่แล้วเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพีระมิดนี้ พีระมิดลูฟร์ไม่ได้อยู่ที่นี่มาตั้งแต่แรก อาคารหลักของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์หรือที่รู้จักกันในชื่อพระราชวังลูฟร์นั้นมีอายุย้อนไปถึงปี 1190 แต่ก่อนที่จะเป็นแบบที่คุณเห็นในปัจจุบัน สถานที่แห่งนี้เคยเป็นปราสาทมาก่อน มีคูเมืองและทางเดินใต้ดินมากมาย และไม่มีมังกรนะ เพราะมันไม่มีอยู่จริง น่าเสียดาย อย่างไรก็ตาม วังแห่งนี้ครอบครองโดยกษัตริย์ฟิลิปที่ 2 แห่งฝรั่งเศสโอ้และคุณสามารถเยี่ยมชมลูฟร์ในยุคกลางได้ที่ชั้นใต้ดินของพิพิธภัณฑ์ ลูฟร์เพิ่งกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ได้ไม่นานนักตามประวัติศาสตร์ ในปี 1793 หลังการปฏิวัติฝรั่งเศส ฝรั่งเศสตัดสินใจว่าจะใช้อาคารหลังนี้จัดแสดงผลงานศิลปะอันล้ำค่าของประเทศ จนกระทั่งในช่วงทศวรรษที่ 1980 ไอเดียเรื่องพีระมิดกระจกก็เกิดขึ้น ประธานาธิบดีในขณะนั้น ฟรองซัวมิแตรอง ได้ทำการปรับปรุงพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ครั้งใหญ่ โปรเจกต์นี้มีชื่อว่าแกรนด์ลูฟร์และรวมถึงการสร้างทางเข้าใหม่สำหรับผู้มาเยือนด้วย ในช่วงทศวรรษที่ 80 พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้ต้อนรับผู้เข้าชมหลายล้านคนต่อปี และทางเข้าก็มักจะแออัด และนั่นคือช่วงที่สถาปนิกชาวต่างชาติ ไอโอหมิงเป่ยเข้ามาร่วมงานด้วย มิแต่รองจ้างเป่ยให้สร้างทางเข้าที่จะเชื่อมต่ออาคารสามหลังของพิพิธภัณฑ์ และถ้าคุณถามผม ผมจะบอกว่าเขาทำได้ดีทีเดียว เรากำลังพูดถึงกระจกและเหล็ก 200 ตัน และกระจกนี้หรือที่เรียกว่า Diamond Glass ได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษให้โปร่งใสทั้งหมด โดยไม่มีสีเขียวหรือสีน้ำเงินเจือปนเลย เป่ยต้องการให้ผู้มาเยือนมองเห็นอาคารหลักได้อย่างชัดเจนโดยไม่มีกระจกมาบดบัง ต้องใช้เวลาถึง 2 ปีเพื่อให้ได้สีของกระจกที่ถูกต้อง เป่ยใช้เวลาสักครู่ก่อนตัดสินใจว่าเขาจะสร้างพีระมิด เขาทดลองออกแบบทรงลูกบาศก์และแบบครึ่งวงกลม แต่เนื่องจากอาคารเดิมไม่มีส่วนโค้งใดๆเลย มันจะทำให้ลานภายในดูไม่เข้ากันมากเกินไป เขาจึงตัดสินใจสร้างพีระมิดแทน โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากอียิปต์ ซึ่งก็ไม่แปลก เพราะพิพิธภัณฑ์ลูฟร์มีโบราณวัตถุของอียิปต์จัดแสดงอยู่เป็นจำนวนมาก มันก็เข้ากับไอเดียนี้ดีใช่ไหมล่ะ ผมก็คิดว่าแบบนั้นนะ แต่คนฝรั่งเศสนั้นชอบวิพากษ์วิจารณ์ และเมื่อพีระมิดลูฟร์สร้างเสร็จในปี 1988 มันก็กลายเป็นจุดที่ทำให้เกิดการถกเถียงกัน ความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยพอใจความโมเดิร์นแบบนี้ ทุกวันนี้ผู้มาเยือนถ่ายเซลฟี่กับพีระมิดนี้กันอย่างเต็มที่ แต่ก่อนหน้านั้น คนท้องถิ่นมักพูดว่าสถาปัตยกรรมสไตล์โมเดิร์นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสไตล์เรเนซองส์ของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์หรือแม้แต่ประวัติศาสตร์ของอาคารเลย บางคนถึงกับบอกว่าพีระมิดนี้ยังเป็นฝรั่งเศสไม่พอ ว่ากันไป ตอนยืนต่อแถวเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ คุณอดสงสัยไม่ได้ว่าเขาทำความสะอาดพีระมิดกระจกขนาดใหญ่นี้ได้ยังไง กระจกอยู่ในแนวลาด มันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ในตอนแรกฝ่ายบริหารของพิพิธภัณฑ์จ้างนักปีนเขามาปีนและทำความสะอาด และบางคนก็ยังทำงานนี้อยู่ในปัจจุบัน เมื่อหุ่นยนต์ที่สร้างขึ้นเพื่อล้างกระจกไม่สามารถทำความสะอาดได้ทุกจุด ผมไม่ได้พูดเล่นนะ พีระมิดลูฟร์มีหุ่นยนต์ทำความสะอาด คุณก็ได้ยินประโยคนี้บ่อยๆ อนาคตอยู่ที่นี่แล้ว เมื่อคุณลงบันไดเลื่อน คุณจะสังเกตเห็นว่าพีระมิดที่คุณถ่ายรูปตอนอยู่ชั้นบนมันกลับด้านตอนอยู่ชั้นล่าง เพื่อให้แสงผ่านเข้าไปสู่คารูเซลดูลูฟซึ่งเป็นเหมือนห้างสรรพสินค้าชั้นใต้ดิน หรือเป็นล็อบบี้หลักของพิพิธภัณฑ์ เฮ้ย ดูสิ มี Apple Store ด้วย แต่คนฝรั่งเศสจะออกเสียงว่า iPel คุณจะมีทางเลือก 3 ทางเพื่อเดินชมพิพิธภัณฑ์ ริเชลเลอร์ ซอลลี่ หรือเดนอน ผมว่าเราเริ่มด้วยเดนอนดีกว่า แล้วเดี๋ยวคุณจะเข้าใจ คุณรู้ไหมว่าพิพิธภัณฑ์ลูฟร์จัดแสดงงานศิลปะประมาณ 35,000 ชิ้น ซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะได้ดูครบทุกอย่างในหนึ่งวัน ถ้าคุณเป็นคนรักศิลปะ คุณจะต้องกลับมาที่นี่อีกสักครั้ง แต่ถ้าคุณต้องการชมงานศิลปะทุกชิ้นโดยใช้เวลาประมาณ 30 วินาทีต่อชิ้น คุณต้องมาพิพิธภัณฑ์ลูฟร์มากกว่า 100 ครั้ง และนั่นยังไม่นับเวลาเข้าห้องน้ำและอาหารกลางวันเลยนะ คุณนึกภาพออกแล้วใช่ไหม พิพิธภัณฑ์นี้ใหญ่มาก คุณต้องใช้เวลาเดินประมาณ 10 นาทีจากทางเข้าล็อบบี้ เพื่อไปยังภาพวาดที่มีชื่อเสียงที่สุดของพิพิธภัณฑ์ ซึ่งก็คือโมนาลิซา แต่เนื่องจากคุณมาถึงเร็วหน่อย คุณจึงได้ถ่ายภาพผลงานชิ้นเอกของดาวินชีดีๆด้วย คุณเคยรู้เรื่องนี้ไหม โมนาลิซาเคยถูกขโมยไปจากพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ด้วยนะ เธอถูกขโมยตอนกลางคืนโดยชายที่ชื่อวินเซนโซเปรูเจีย เขาเป็นพนักงานของพิพิธภัณฑ์ และพนักงานสืบสวนคิดว่าเขาแอบหลับในพิพิธภัณฑ์เพื่อลงมือทำสิ่งที่เรียกว่า การโจรกรรมงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ 20 เช้าวันรุ่งขึ้น วินเซนโซเดินออกจากพิพิธภัณฑ์ไปพร้อมกับโมนาลิซาที่ซ่อนอยู่ในข้าวของของเขา โมนาลิซาหายไปเกือบ 2 ปีจนกระทั่งถูกพบในอิตาลี ใครจะไปรู้ บางทีเธออาจจะสนุกกับการเดินทางกลับบ้านเกิดก็ได้ ถ้าคุณชอบประวัติศาสตร์ศิลปะ คุณอาจรู้ว่ามีทฤษฎีมากมายเกี่ยวข้องกับโมนาลิซา ภาพวาดนี้มีแต่ความลึกลับ นั่นคือความจริง มีกรณีที่ชัดเจนว่าโมนาลิซาอาจเป็นภาพ portrait ของดาวินชีเอง นักประวัติศาสตร์ได้เปรียบเทียบใบหน้าของดาวินชีกับใบหน้าของโมนาลิซา แล้วคุณรู้ไหม มันคล้ายกันอย่างน่าทึ่ง นอกจากนี้การศึกษาในปี 2010 ของคณะกรรมการเพื่อมรดกทางวัฒนธรรมของอิตาลี พบว่ามีชุดของสัญลักษณ์ซ่อนอยู่ในภาพ สัญลักษณ์เหล่านี้มองเห็นได้ผ่านเลนส์ขยายที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงเท่านั้น แต่พวกเขาแสดงให้เห็นว่าเลโอนาร์โดได้เขียนตัว LV ไว้ในตาข้างขวาของโมนาลิซา ผู้เชี่ยวชาญคิดว่านี่คือลายเซ็นของดาวินชี แต่สัญลักษณ์อื่นๆ เช่นตัว CE ที่ตาซ้าย และเลข 72 ที่ส่วนโค้งของสะพานด้านหลังนั้นยังคงเป็นปริศนา นี่คือเรื่องราวของโมนาลิซา เราอยากไปที่โซนซัลลี่ของพิพิธภัณฑ์ ระหว่างที่เดินไป คุณเห็นบางคนนั่งอยู่หน้าภาพวาดและมีสมุดวาดภาพ หรือแม้แต่ผืนผ้าใบ เอาเข้ามาได้ด้วยหรอ ได้สิ นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนสอนศิลปะชื่อเอโคดูลูฟและนักเรียนของโรงเรียนนี้ รวมถึงสถาบันอื่นๆในกรุงปารีสสามารถขอใบอนุญาตนั่งหน้าภาพวาดและวาดตามแบบได้ วิธีนี้ทำให้ศิลปินรุ่นใหม่ที่มีอนาคตสามารถเรียนรู้ได้โดยตรงจากแหล่งข้อมูล พวกเขาวาดภาพตามแบบของเรอนัว โมเน่ หรือพุแซง โดยพยายามศึกษาเทคนิคที่จิตรกรชื่อดังเหล่านี้ใช้ โห ผมขอสมัครด้วยได้ไหม ได้โปรด เพื่อเป็นการจบทัวร์นี้ คุณจะได้ไปดูคูเมืองโบราณที่เราพูดถึงตอนต้นของวิดีโอ คุณรู้ไหมว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ดั้งเดิม ตอนที่ยังเป็นปราสาทอยู่ จากการขุดค้นทางโบราณคดีในช่วงทศวรรษที่ 1980 ทำให้ส่วนนี้ถูกค้นพบ และเปิดให้เข้าชมตั้งแต่ปี 2016 คุณยังสามารถดูแบบจำลองขนาดย่อและลักษณะของปราสาทดั้งเดิมได้อีกด้วย และถ้าคุณเคยเที่ยวชมสถานที่สำคัญอื่นๆในปารีส คุณจะสังเกตเห็นว่าที่นี่ค่อนข้างคล้ายกับอนุสรณ์สถานกงซีแยเชอรี่ ผมสงสัยว่าพวกเขาเคยคิดจะผลิตชีสในนี้หรือเปล่า มันดูเป็นสถานที่ที่เหมาะมากเลย เอาล่ะ หวังว่าคุณจะสนุกกับความลับบางอย่างของพิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกนะ แล้วเจอกันใหม่